นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่วันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับ อยู่กันท่ามกลางบรรยากาศช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะครับแล้วก็ ลวดเข้าสู่เทศกาลสำคัญเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับล้านนาเฮากิจกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของตอนนี้มก.นะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ AM Stereo หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้เลยยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เนี่ยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับหน้าหนาว เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะบางวันมีหมอกลงจัดในช่วงที่หนาวจัดๆเนาะช่วงนี้อาจจะบ่หนาวจัดเตื้อ อ่าเป็นต้นฤดูนะครับอาจจะมีฝนลงมาพ่องนะครับขับรถขับราใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาทครับ สุขภาพสำคัญที่สุดครับเพราะสุขภาพบ่ดีเนี่ยอย่างกระดึงบ่ได้อันนี้ฝากกันไว้ตัวนะครับเนาะ ฝากกันที่นี่ครับก็เอาเรื่องราวดีมาเอิ้นมาฝากกันสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ไปติดตามข่าวสารกันครับ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่แนะนำประชาชนเตรียมความพร้อมในช่วงของการท่องเที่ยวช่วงหยุดยาวตลอดเดือนธันวาคมและมกราคมนี้ แพทย์หญิงสวนีวิบูลย์สันติผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ในฐานะดูแลในพื้นที่ภาคเหนือบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมนี้ประเทศไทยมีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันเนื่องจากเป็นช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประชาชนมีการเดินทางจำนวนนักโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่มีคนมาแอวนักมีการเฉลิมฉลองและมีเทศกาลการจัดงานจะมีความเสี่ยงเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มขึ้นจากสถิติข้อมูลของอุบัติเหตุนั้นได้สร้างปัญหาทั้งทรัพย์สินและชีวิตของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดซึ่งทั้งนี้ก็พบว่าปัญหาดังกล่าวยังคงมีการแก้ไขต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันดังนั้นจึงขอให้แนะนำประชาชนให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางเป็นพิเศษเนื่องจากปริมาณยานยนต์ในปัจจุบันนั้นมีความหนาแน่นกว่าอดีตมีความเสี่ยงสูงขึ้นและวินัยการขับขี่ก็ยังบ่มีมาตรฐานเท่าที่ควรผู้ที่มีโรคประจำตัวต้องดูแลตัวเก่าเพราะอาจจะมีปัญหาในระหว่างขับขี่ได้ซึ่งทั้งนี้นอกจากคนปกติที่มีการขับขี่ยวดยานพาหนะปกติแล้วยังมีกลุ่มคนที่มีการเฉลิมฉลองหรือเมาแล้วครับซึ่งแม้จะมีการเข้มงวดทางกฎหมายแต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนอยู่เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังในการใช้เส้นทางต่างๆการเดินทางไปในพื้นที่ที่การท่องเที่ยวมีความหนาแน่นในการจราจรนั้นก็ควรศึกษาเส้นทางตรวจสอบความพร้อมทางด้านต่างๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งนี้ก็สามารถที่จะแจ้งขอความช่วยเหลือหากมีเหตุฉุกเฉินได้ตลอดเวลา ไปติดตามงานของทางหน่วยงานต่างๆนะครับที่เตรียมจัดในช่วงระหว่างนี้ไปนะครับ มีงานนักขนาดนะไปที่อันศูนย์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับเพิ่นจะมีกิจกรรมน่าสนใจต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวไปทาง ฝ่ายประชาสัมพันธ์
วันนี้ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เรามีงานยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสคุณค่าความงดงามของพันไม้ไทย ผ่านกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้น คือกิจกรรม Botanic Festival สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พฤกษ์ภิรมย์ชมพันหญ้า ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่คุณค่าความงดงามของพันไม้ไทย เผยแพร่ความรู้ทางด้านพืช ส่งเสริมการท่องเที่ยวในแหล่งเรียนรู้ของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ คือพอทุกท่านเข้ามาสัมผัสคุณค่าความงดงามของพันไม้ไทยแล้วก็จะเกิดความรักความหวงแหน แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุ์พืชไทยให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ พื้นที่ในการจัดกิจกรรมคือบริเวณกลุ่มอาคารเรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติค่ะ ภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งปีนี้นะคะเราจัดในภาพรวมของในเรื่องพฤกษ์ภิรมย์ชมพันธุ์หญ้า ซึ่งจริงๆหญ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าจริงๆแล้วหญ้าเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย บางคนอาจจะมองเป็นเพียงแค่วัชพืชหรือเป็นเพียงแค่ไม้ประดับแต่จริงๆแล้วพืชจะมีให้ทั้งในเรื่องของอาหารหญ้าประดับแล้วก็ความสุนทรีความสวยงามด้วยนะคะ ซึ่งภายในงานจะพบกับมหัศจรรย์พืชวงหญ้าที่ไม่ใช่แค่หญ้าผ่านกิจกรรม และนิทรรศการความรู้เรื่องหญ้าค่ะ การใช้ประโยชน์จากหญ้านะคะทั้งทางด้านอาหารและในเรื่องของหญ้าประดับค่ะ ชมพันธุ์ข้าวสรรพสีนะคะ ที่เราเป็นพันธุ์ข้าวไทยที่มีการพัฒนาขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และเรียนรู้เรื่องข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังได้จัดแสดงฟาร์มพืชวงข้าวด้วย จริงๆเขาเรียกว่าฟาร์มพืชวงหญ้านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มพืชอาหาร เพราะฉะนั้นในในฟาร์มนี้นะคะจะมีในเรื่องของข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ข้าวบาเล่นะคะ รวมทั้งลูกเดือย รวมทั้งหญ้าประดับด้วย จริงๆหลายๆท่านเนี่ยรับประทานพืชวงหญ้านะคะ ในกลุ่มของข้าวเยอะแยะมากมาย แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสต้นข้าวจริงๆ หรือต้นพืชจริงๆของพวกข้าวฟ่าง ข้าวสาลี ข้าวบาเล่เหล่านี้นะคะ ทุกท่านจะได้ประสบอ่า ขอเขาเรียกว่าสัมผัสและประสบการณ์จริงๆ จริงๆแล้วสามารถที่จะนำน้องๆเด็กๆนักเรียนหรือว่ากลุ่มครอบครัวเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ควบคู่กับความเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่เรามีให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีในส่วนของกิจกรรม Eco Printing ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ยอดนิยมเลยนะคะ กิจกรรม เขาเรียกว่าถุงผ้าพิมพ์ลายจากสีธรรมชาติ สามารถที่จะพิมพ์ลายสีธรรมชาติ แล้วก็กลับไปใช้ด้วย ช่วยในเรื่องของการรักโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีกิจกรรม Botanical นะคะ Inspire Sense ค่ะ แรงบันดาลใจจากกลิ่นอายไม้นานาพันธุ์ปรุงกลิ่นปรุงกลิ่น Room Spray นะคะ ด้วย ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะคะ สามารถที่จะสร้างสรรค์กลิ่น ของตัวเองได้เลยนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีการจำลองบ้านฮอบบิทค่ะ บ้านฮอบบิทหลายๆท่านก็คงอ๋อแล้วนะคะ ก็คือในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อะค่ะ The Lord of the Ring นะคะ ที่จะมีบ้านฮอบบิทเล็กๆนะคะ เราจำลองให้ท่านเห็น แล้วก็ เราจำลองให้ท่านเพื่อเป็นจุดที่ถ่ายภาพด้วย แล้วก็นำหญ้าประดับมาประดับตกแต่งเพื่อเพิ่มความสุนทรีความภิรมย์ในส่วนตรงนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ทุกท่านยังสามารถที่จะเพลิดเพลินนะคะ เลือกซื้อต้นไม้ผักปลอดสารพิษนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของที่ระลึก gift set ในราคาพิเศษรวมทั้งสินค้าวิสาห อ่าเขาเรียกว่าสินค้าวิสาหกิจชุมชนอีกมากมายภายในงานด้วยนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่แวดล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็จะมีมวลพฤกษานานาพันธุ์ให้กับทุกๆท่านได้พักผ่อนหย่อนใจในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมค่ะ ที่สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ผู้สูงอายุก็สามารถเข้าเที่ยวชมงานได้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ งานยิ่งใหญ่แห่งปี ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลา สิบเอ็ด วันนะคะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทีมประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้เข้าร่วมงานแถลงข่าวและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าเที่ยว เข้าเที่ยวชมงานในครั้งนี้นะคะ ได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วยังได้รับความรู้ผู้ความเพลิดเพลินด้วยและในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นวันแรกของงานนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาจะมีรอบของสื่อมวลชนนะคะ ที่จะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมสวนพฤกษ์พิรมชมพันหญ้าร่วมกันนะคะ สามารถที่จะแจ้งความจำนงหรือว่าติดต่อได้ที่น้องกัญญาณัฐทองนาง ซึ่งหลายๆท่านมีไลน์อยู่แล้วนะคะ หรือที่น้องชนะทัศน์ทิพย์มนทาที่เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ หรือที่ตัวดิฉันเองได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ในปีนี้นะคะเราเป็นไม่มีพิธีเปิดเป็นทางการนะคะ เราเปิดได้เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาบัตรเท่าเดิมค่ะ ไม่ได้มีการเพิ่มเติมหรือต้องซื้อเพิ่มอะไรเลยนะคะ สำหรับราคาคนไทยผู้ใหญ่ราคา ห้าสิบ บาท น้องๆนักเรียนนะคะ ราคา ยี่สิบ บาท สำหรับชาวต่างประเทศผู้ใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเด็กชาวต่างประเทศ หนึ่งร้อย บาท ค่ารถยานพาหนะเข้ามาคันละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เรามีกิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาคารเรือนกระจกเฉลิมพระเกียรติ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ เส้นทางปริพนาอิบนูนะคะ ที่รวบรวมพันธุ์กล้วยที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะคะ คาโนปี้วอล์ค เส้นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ด้วยค่ะ ในส่วนของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นราคาในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรม ชมฝนดาวตกท่านละ เก้าสิบ บาท ในส่วน เก้าสิบ บาท เราจะมีรถบริการรับส่งตลอดในช่วงที่จะมีงานตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงตีสองครึ่ง และในส่วนของลานกางเต็นท์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราชมดาวตกอะไรเรียบร้อยภายในฝั่งสวนพฤกษศาสตร์แล้ว ฝั่งตรงข้ามสวนพฤกษศาสตร์คือศูนย์ฝึกอบรม ตรงนั้นจะมีในเรื่องของลานกางเต็นท์ สามารถที่จะเอาเต็นท์มา มานอนได้เลย แล้วก็รวมทั้งเรามีห้องพัก ห้องพักในราคาพิเศษคือห้องละ ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจัดเฉพาะกิจก็คือมี ยี่สิบ ห้องเท่านั้น ตอนนี้น่าจะใกล้ใกล้เต็มแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เต็ม ถ้าสามารถสนใจก็สามารถมาที่เพจ Facebook ของสวนสัตว์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีบริการในส่วนของเรื่องรถรับส่งแล้ว แล้วก็มีกิจกรรมของทางนาริสแล้ว เชื่อว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
จริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าเป็นเวลากำลังเหมาะนะครับอย่างที่ว่าคือช่วงปลายปลายปีอากาศน่าจะเริ่มเย็นนะครับอย่างที่บอกว่าที่ที่สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นที่ที่รวบรวมพันไม้ทั้งพันไม้หายากนะครับแล้วก็พันไม้จากต่างถิ่นที่ที่เข้ามาจัดแสดงนะครับก็เป็นห่วงเวลาที่ดีครับที่พวกเราเนี่ย จะได้ชื่นชม ความงามแต่ก็เห็นในรอบนี้ครับมีกิจกรรมที่ ที่จัดเสิร์ฟเข้ามามากมายนะครับเรื่องของการทั้งการให้ความรู้นะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะให้มีกิจกรรมได้สามารถทำได้ทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะได้ ร่วมกันแล้วก็จริงๆที่ที่ที่จุดนี้ครับเป็นจุดที่อยากจะส่งเสริมให้ทางครอบครัวเนี่ยได้ไปใช้กิจกรรมแล้วก็โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของ ธรรมชาตินะครับเรื่องของพืชผักเรื่องเรื่องของพืชพันธุ์ต่างๆที่มีในโลกนะครับที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยก็ได้เป็นแหล่งรวบรวมแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะกับการเรียนรู้ตรงนี้อยู่นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับ พี่น้องนะครับชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวรวมถึงทั้งสื่อมวลชนนะครับไปร่วมกันนะครับเยี่ยมชมนะครับความงามของสวนพฤกษศาสตร์ในห้วงเวลาดังกล่าวนะครับ ยี่สิบสอง ถึงวันที่หนึ่งนี้นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่สรุปยอดการลงทะเบียนหนี้นอกระบบสัปดาห์แรกเพื่อเดินหน้าในการช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการนโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบจากที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายเศรษฐาทวีสินได้มอบนโยบายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศในช่วงที่ผ่านมาซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการตามระเบียบและนโยบายที่กำหนดเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนจากหนี้นอกระบบให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดรับลงทะเบียนผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พบว่ามีผู้มาลงทะเบียน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายจำนวนเจ้าหนี้ เก้าร้อยสี่สิบ กว่ารายยอดหนี้รวมทั้งสิ้นหกสิบเก้าล้านบาทเศษทั้งนี้แจ้งพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องของการเป็นหนี้นอกระบบให้มาลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่การแบ่งกลุ่มลูกหนี้และกระบวนการปรับโครงสร้างโดยสามารถลงทะเบียนด้วยตัวเก่าที่เว็บไซต์ของกรมการปกครองเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบหรือแอปพลิเคชันไทยดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งหากบ่สะดวกในการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะไปยังศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอหรือศูนย์อำนวยการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบของอำเภอตึงเสาห้าที่ของจังหวัดเชียงใหม่หรือศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดหรือสามารถสอบถามรายละเอียดที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ทุกวันเวลาราชการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมงานวันอยู่อาศัยโลกในพื้นที่ภาคเหนือ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาเป็นประธานในการเปิดงานวันอยู่อาศัยโลกของภาคเหนือ World Habitat Day สองพันยี่สิบสาม เพื่อร่วมกันรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนนั้นตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยหรือกลุ่มที่ด้อยโอกาสรวมถึงการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในเรื่องของความร่วมมือของสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนและเครือข่ายองค์กรชุมชนเมืองเชียงใหม่ในการใช้ที่ดินของรัฐแก้ไขปัญหาของแม่คาและลำน้ำสาขาในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนให้มีความมั่นคงและมีสิ่งแวดล้อมทางกายภาพสังคมที่ดีตามแผนแม่บทของการพัฒนาของแม่คาจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นแผนหลัก รวมทั้งการรักษาสิ่งแวดล้อมตลอดจนภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งคลองโดยมีการนำร่องพัฒนาที่อยู่อาศัยของแม่คาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองชุมชนจำนวน สี่สิบสอง ครัวเรือนทั้งนี้องค์การสหประชาชาติได้มีการกำหนดให้ทุกวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมทุกปีเป็นวันที่อยู่อาศัยโลกหรือ World Habitat Day ดังนั้นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหน่วยงานภาคีเครือข่ายองค์กรชุมชนจึงร่วมกันจัดงานวันที่อยู่อาศัยโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศเพื่อรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนนั้นตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยด้อยโอกาสและนำเสนอรูปธรรมการแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น จังหวัดเชียงใหม่หารือร่วมกับคณะกรรมาธิการวิสามัญในประเด็นเรื่องของการขยายการเปิดบริการผับถึงตีสี่ นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าทางจังหวัดเชียงใหม่โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมหารือกับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาสถานบันเทิงและปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐของสภาผู้แทนราษฎรโดยมีนางสาวขัตติยาสวัสดิผลประธานคณะกรรมาธิการมาเป็นประธานประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆซึ่งคณะกรรมาธิการได้รับฟังความเห็นจากหน่วยงานผู้ปฏิบัติของแต่ละฝ่ายในพื้นที่ทั้งเรื่องของการกำหนดเขตพื้นที่ในการโซนนิ่งสถานบริการซึ่งหากมีการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่ตามนโยบายของรัฐบาลตลอดจนการเปิดบริการของสถานบริการหรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการการขอใบอนุญาตเปิดสถานบริการเพื่อเข้าสู่ระบบเพื่อถูกต้องการป้องกันการเรียกรับสินบนของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเรื่องของอายุของลูกจ้างแรงงานอายุสิบเอ็ดปี ผู้ที่ใช้บริการต้องอายุสามปีทางนี้หลังเสร็จสิ้นการประชุมกับหน่วยงานต่างๆแล้วทางคณะกรรมการก็ได้มีการหารือร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อจะได้ข้อมูลเชิงลึกในทุกกลุ่มให้ครอบคลุมเกี่ยวกับปัญหาการแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายให้ได้ผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและมีผลกระทบน้อยที่สุด พัฒนาชุมชนพะเยาจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล นายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดเผยว่าทางจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สำนักพักสงฆ์ป่าพระอุบาลีตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งทางกรมพัฒนาชุมชนได้น้อมนำเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามกลไกการขับเคลื่อนสืบสานศาสตร์พระราชาเพื่อการปฏิรูปประเทศโดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานของการพัฒนามุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกครัวเรือนและพัฒนาคนให้มีความรู้ปรับตัวให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีอาชีพสร้างรายได้ท่ามกลางวิกฤตโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยการทำโครงการประยุกต์การใช้ศาสตร์พระราชาและน้อมนำเอาแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่สิบ ทฤษฎีที่ทรงพระราชทานเอาไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์กับแนวคิดการพัฒนาพื้นที่และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทยเพื่อการพึ่งพาตัวเก่าและรองรับกับภัยพิบัติในทุกรูปแบบตามแนวทางโคกหนองนาสร้างการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เหมาะสมกับหมู่บ้านในภูมิสังคมต่างๆผ่านการทำงานในรูปแบบของการจ้างงานและการร่วมกันลงแรงด้วยสนับสนุนวัสดุพื้นบ้านงบประมาณและบูรณาการการทำงานจากภาคีภาคส่วนต่างๆเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวและชุมชนผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเพื่อเสริมสร้างความรู้การน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบของโคกหนองนาด้วยการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบของโคกหนองนาตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ช่วงสารพันข่าวสารโดยนักศึกษาฝึกปฏิบัติงาน
มาติดตามข่าวสารและข้อมูลดีๆจากสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่กันครับ โครงการชลประทานเชียงใหม่ วางแผนบริหารจัดการน้ำแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานอ่างเก็บน้ำแม่สลวม พร้อมขอความร่วมมือทุกภาคส่วนใช้น้ำอย่างประหยัด นายจรินทร์ คงศรีเจริญ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ เผยว่า โครงการชลประทานเชียงใหม่ ได้จัดการประชุม วางแผนบริหารจัดการน้ำแล้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับผู้ใช้น้ำชลประทานอ่างเก็บน้ำแม่สลวม อำเภอป๊าว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งโครงการชลประทานเชียงใหม่ ได้ยืนยันในที่ประชุม หน้าแล้งปีนี้ จะบ่ขาดแคลนน้ำอย่างแน่นอน และขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงหน้าแล้ง ขณะเดียวกัน ขอความร่วมมือคณะกรรมการ กลุ่มผู้ใช้น้ำประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนและเกษตรกร ใช้น้ำอย่างประหยัด ปลูกพืชสั้นที่อายุน้อย เพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแห่งตัว ด้านกลุ่มผู้ใช้น้ำ ขอให้ตางโครงการชลประทานเจียงใหม่ เข้าช่วยเหลือการปรับปรุงซ่อมแซมท่อส่งน้ำในบางจุด เพื่อแก้ไขปัญหาในด้านการส่งน้ำให้เกิดประสิทธิภาพ ซึ่งโครงการชลประทานเจียงใหม่ จะได้วางแผนในการช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมตามการร้องขอต่อไป สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษา วัฒนธรรมและบริการสาธารณะ ชัยวัฒน์จันดา นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์บูรณาการชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ รายงาน
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับกราบไหว้สาทุกท่านและดูแลสุขภาพกันตัวนะครับก็เข้าสู่ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันตัวนะครับจะได้แอลได้ไปหั่นไปนี่ม่วนๆก็เปิ้ลนะครับวันนี้ขอบคุณเหมือนกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ